อืมบรรยากาศยามเย็นนะครับนี่เด้อ
ซื้อได้ง่ายๆ
บ้านน้องจิกตำบลบดอำเภอพิมายครับ วัยรุ่นรุ่นสองก็สิมานั่งคุยกันนะครับนะวันนี้ก็เชิงสิแบบว่า บรรยากาศสีเย็นๆเนี่ยนะครับเนาะ นั่งกองไฟ
ถึงจะมีกินก็ช่าง ถึงจะมีกิน
นี่ครับ
ก็คือในการกินเนี่ยเขาต้องกันกันกันใจกินอยู่แล้วน้ำคือกัน
บรรยากาศบ้านๆนะครับเนาะ
ให้ใจได้กินน้ำได้มีถุงหลังไหม เขาต้องกันใจกินน้ำ ถ้าคุณที่กินน้ำได้ให้ใจได้เลยรับรองชำลักหมดเลยอืม ต้องกินน้ำต้องแต่ต้องกันใจกินมันนะ
อืม
แต่แค่เอาน้ำเปล่าใส่ขวดเราไว้น่ะลิ้นใส่แก้วปุ๊บเลย ยกกินเนี่ยก็มีแต่กันใจกินได้กินได้กินเราเนาะ
ภาษา โคราชนะครับไทยโคราช
ก็เลย
คนไทยเป็นคนอุบลนะครับเว้าลาวอย่างเดียว
ชนะแล้วแกก็ต้องลง
แต่ว่าท่านนี้เพิ่นเว้าโคราชกันนะครับเด้อ
บรรยากาศฝนไม่ตกครับ
เออวันนี้ฝนบ่ตกครับวันนี้
ต้องแก้พี่น้องไว้ก่อนแต่ฉันสายตัวยืนเลย
เอา
วันนี้ฝนไม่ตก อากาศดีมาก
สมมติเราเหลือน่ะก็หมด ฉันเอาอันอันอันที่เรา เราเหลือเท่านี้เนาะ
อืม
ทั้งหมดก็อื่นฉันก็เอาขวดเปล่ามาใส่น้ำใบไว้ละมา มาส่วนมาตรงไหนถ้าแกไว้ตรงไหนนะอ่าแล้วแกไปเปิดเห็นแก